โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นลูกค้า เอฟ ซี จากรัชดาครับผม ได้เข้ามาติดต่อขอดู Honda City แดงของเราครับผม ก็เดี๋ยวเราให้บีมเซลล์มือหนึ่งของเราพาลูกค้าไป test drive พูดคุยกันหน่อยครับผม ว่าจะชอบไม่ชอบแค่ไหนอย่างไรครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับผม มา พี พี Auto Car ต้องได้ลองรถครับผม โอเคผมหลังจากที่ลูกค้า test drive ไปหนึ่งรอบก็ตัดสินใจซื้อเงินสดเลยครับผม และลูกค้าก็บอกว่าพี่ไม่สะดวกไปโอนเองก็จัดไปเลยครับผมพี พี Auto Car ของเราก็จัดให้ครับผม ครบจบในที่เดียวครับผมโอนเปลี่ยนชื่อ ต่อพรบเช็คสภาพรถกันที่ตรอครับผม เราก็ถ่ายให้ดูกันจัดจะเลยครับผมว่าเราตรวจจริงเช็คจริงจึงมั่นใจได้ครับผม ก็เดี๋ยวเราให้พี่พี่ทีมงานตรอเขาทำหน้าที่ไปก่อนครับผม เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่ร้านเลยครับผม โอเคครับผมก็ถึงเวลาฤกษ์งามยามดีแล้วครับผม ก็ลูกค้า เอฟ ซี ท่านนี้มัดจำมาไว้วันก่อนครับผม แล้วก็ได้มา test drive ลองรถแล้วก็บอกว่าชอบครับผม แล้วก็วันนี้ถึงเวลารับรถแล้วครับผม ก็ระหว่างที่ลูกค้าเซ็นสัญญาเราก็ให้ทางทีมช่างเราเช็คชงเบื้องต้นครับผม แล้วก็เช็ค ยี่สิบสี่ รายการให้ครบถ้วนแน่นอนครับผม ก็คันนี้เป็น Honda City ปี สองพันเก้า ออโต้ครับผม ท็อปสุดในรุ่นมาพร้อมล้อแม็ก Spoon สิบเจ็ด นิ้วสวยๆครับผม แต่ต้องบอกว่าภาษีนี่เราต่อยาวกันไปถึง หกแปด เลยครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราให้ลูกค้าไหว้รถเอาฤกษ์เอาชัยกันหน่อยครับผม และเดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์ลูกค้าครับผมว่าออกรถที่ พี พี มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับผม ที่นี่บริการเป็นไงบ้างครับพี่
ดีค่ะดี
ดีเนาะบริการเรียบร้อยมั่นใจได้ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราคันนี้เราจะส่งรัชดาเลยครับพี่
โอเคค่ะ
โอเคครับ พี่ก็ไปนอนรอที่บ้านสบายๆเลย
ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ โอเคครับผมก็จบสดกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็เมื่อกี้ลูกค้า เอฟ ซี สะกิดมาว่าน้องเอ็กซ์พี่ไม่สะดวกขับกลับ ก็จัดไปเลยครับพี่เดี๋ยวเราจะส่งกันให้ถึงหน้าห้องนอนเลยครับผม ให้เรื่องรถเป็นเรื่องของเราครับผม โอเคครับผมก็นำรถขึ้นสไลด์เป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับผมกับอีกหนึ่งบริการดีๆครับผมพี่ป๊อปรถสไลด์ครับผม ก็ลูกค้า เอฟ ซี ที่กำลังหารถแต่ว่าไม่อยากเดินทางออกมาให้เมื่อยให้ร้อนนะครับผม ซื้อรถง่ายๆสไตล์วิทคาเพียง สาม ขั้นตอนครับผม ขั้นตอนที่ หนึ่ง ทักมาทางเพจร้านครับผมมีแอดมินคอยตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม ขั้นตอนที่ สอง ก็โอนเงินสดครบเต็มจำนวน ขั้นตอนที่ สาม เราก็จะทำการจัดส่งการให้ถึงห้องนอนแบบนี้เลยครับผม อยู่บ้านก็สามารถซื้อรถได้ครับผม หรือว่า เอฟ ซี ที่อยากมาเห็นรถด้วยตาตัวเองก็สถานที่ตั้งเราอยู่ที่ถนนเลียบทางด่วนครับผมโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรี หรือตรงเสากิโลเมตรที่ สองร้อยหกสิบ ไม่ใกล้ไม่ไกลครับผมพระรามสองมาเจอพวกเราได้ครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับผมมาวิโตคาต้องได้รถสวยถูกใจส่งตรงถึงห้องนอนครับผม โอเคครับพี่ลาง
ครับผม
คันนี้ก็จัดส่งเรียบร้อยครับผม
ส่งไปแล้ว
ถูกต้อง
เออ น้องเอ็กซ์ลืมเลย
ครับพี่ ทำไมครับผม
กี่โลนะ
กี่โลกี่โลเงาะครับพี่
บ้าเหรอ
อ๋ออะไรครับผม
location สิ
อ๋อ location โอเคครับพี่ผมเมื่อกี้ว่าพี่พี่หลังหิวเงาะ
ส่งให้ลูกค้าเออ บ้าหรือเปล่า
โอเคครับผมคันนี้ก็ไม่ไกลครับพี่หลังรัชดาห้วยขวางเองเราจะส่งฟรีถูกต้องบ้านใกล้เรือนเคียง
ถูกใกล้ๆเขานอน
วันนี้เราก็ลากันไปก่อนพี่หลังเดี๋ยวมาดู
ครับผม
อี พี หน้าจะมีอะไรกันมาครับผม
ติดตลกนะเราเนี่ย
ครับผม